อากาศดีมากค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะ แมวเนี่ยมาเดินเล่นนะคะ มาเดินเล่นคนเดียวก็จะไกลอยู่นะคะ ก็มีแขกรับเชิญท่านหนึ่งนะคะ ซึ่งถือได้ว่าเป็นคนเก่งอีกคนหนึ่งเลยนะ ใครนะคะที่อยากจะมาทำงานที่ยุโรปนะคะ ใครที่อยากจะมาทำงานที่สวิตเซอร์แลนด์ ใครที่อยากจะมีชีวิตใหม่นะคะ ต้องติดตามกันเลยนะคะอ่ะให้ดูนิดนึงก็ได้ค่ะ เพื่อนก้องสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอเคนะคะ เดี๋ยวเราเดินเล่นกันไปนะคะ เมาส์มอยกันไปนะคะ แล้วก็มาถามเพื่อนก้องด้วยว่าโอ้โห
อือ
กว่าจะมาอยู่ที่นี่เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็ไม่ใช่เรื่องยากถ้าเกิดเราพยายาม โอเคนะคะไปเดินเล่นกัน
เดี๋ยวเจอกันครับ
อันความกรุณาปราณีจะมีใครบังคับก็หาไม่ หลั่งมาเองดังฝนอันชื่นใจจากฟากฟ้าสุลาลัยสู่แดนดิน ใครที่มีวิชาชีพนี้นะคะ ต้องร้องเพลงนี้ได้ทุกคนค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับเพื่อนก้องค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีอีกครั้งหนึ่งค่ะอ่ะก้องก้องแนะนำตัวหน่อยสิแนะนำตัวนิดนึง
เขิน ชื่อก้องครับผมชื่อก้องพยอา
ทำอะไรอยู่คะ
ทำงานตอนนี้เป็นพยาบาลอยู่ที่โรงพยาบาลฮานาจังหวัดอ่าจังหวัดฮานาวครับ
จังหวัดฮานาว
จังหวัดฮานาวเยอรมน
เมืองเยอรมนีีอ่าทีเนี้ยคือหลายๆคนน่ะอยากจะถามแบบอยากจะรู้ว่าเออเนี่ยเราจะมาทำงานยังไงแล้วแบบพี่ก้องเนี่ยมีเทคนิคอะไรไหมในการที่จะแนะนำน้องๆอะไรอย่างเงี้ยคืออย่างที่พี่ก้องบอกเมื่อกี้พี่ก้องพยาบาลใช่ไหมคะดังนั้นคือเส้นทางของการเอ่อมาเป็นพยาบาลที่เยอรมนีเนี่ยพี่ก้องเนี่ยมายังไงอ่ะแรกเริ่มเดิมทีคือย้อนไปก่อนเราคุยกันมานานเลยเนาะในเรื่องของว่าแบบการที่จะแบบอยากย้ายประเทศกันเถอะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ใช่ อ่าฮะ
เออคือแมวกับก้องเนี่ยเป็นเพื่อนมหาลัยเชียงใหม่ด้วยกันนะคะแล้วก็เราเนี่ยเคยอยู่หอเดียวกันนะคะหอหญิงห้านะคะไม่ใช่นะคะหอชาย
ใช่
อายมากเลยอะฉันอยู่หอชายอะโป๊ะมาก แล้วทีเนี้ยคือเราก็เป็นเพื่อนกันแล้วก้องเนี่ยก็เอ่อฮัลโหลคริสซี่แล้วก้องเนี่ยก็เอ่อเรียนจบพยาบาลมาได้เป็นพยาบาลไหมก้อง
<laughs> ใช่ครับ ทำงานพยาบาลสามเดือน
ทำงานเป็นพยาบาลสามเดือนเหรอ
แล้วหลังจากนั้นก็ไปเป็นทีเดียวยาสิบสองปี
สิบสองปีคือไม่ไม่เคยเป็นพยาบาลเลยไปเป็น detail เพราะว่า detail รวยกว่าอ่ะแล้วทีเนี้ยก้อง
ใช่ ใช่ใช่
จับพลัดจับผลูมา
ที่นี่
มามามายุโรปได้ยังไงอ่ะมีมีแรงบันดาลใจอะไรก่อนอ่ะทำไมถึงชอบยุโรป
อันจริงๆตอนที่เป็น detail ยา
อือฮึ
ช่วงปีแรกๆครับ
อือฮึ
ได้มีโอกาสเขาเรียกว่าทริป incentive เนาะที่ incentive ของบริษัทพามาที่สวิตก่อนครับ
อืม อ่าฮะ อุ้ย
ก็เลยพอมาถึงปุ๊บเฮ้ย
ตาแตกไหม
มัน <laughs> แต่มันคือบ้านเกิดมันมีความรู้สึกว่า
อุ้ยเหมือนกันใส่มือกัน
อันนี้มันคือแบบ
<laughs> เหมือนกัน
มันคือเฮ้ยอันนี้ที่มันคือบ้านเกิดมันอยากคือต้องมาอยู่ที่นี่ให้ได้อะไรเงี้ยครับ
เออที่นี่มันคือที่ของฉันอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออใช่แล้วก็พอแมวแต่งงานขึ้นมาอย่างเงี้ยเราก็คุยกันตลอดค่ะ
ใช่ใช่ใช่
คือก้องก็อยากจะขึ้นมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดีใจที่วันนี้เพื่อนได้ขึ้นมาทำความฝันสำเร็จแล้วนะคะอ่ะทีนี้คือพออยากจะมาแล้วเนี่ยแล้วแล้วแล้วจับพลัดจับผลูยังไงถึงได้มาเรียนพยาบาลที่นี่ถึงได้มาเป็นพยาบาลที่นี่
อืม เนอะ หืม จับพลัดจับผลูยังไงก็คือตอนแรกมาอย่างที่ว่านะครั้งแรกที่มาแล้วมันสร้างแรงบันดาลใจให้เราว่าเราอยากจะได้มาอยู่สวิต
อือหืออือหือ อ่าฮะ
อ่ะครั้งที่สองก็เติมเต็มเราเข้าไปอีกว่าเราต้องมาให้ได้
อืมอ๋อมาเที่ยวมาเที่ยวครั้งที่สอง
ครั้งที่สองมาเจอแมว
เออที่สองมาเจอแมวอ๋อยังไม่ได้เจอ
ไม่ไม่ได้เจอดิ มารู้ว่าแมวอะแต่งงานที่นี่เออ
แมวแต่งแล้วใช่ แต่ตอนนั้นคือแมวยังเพิ่งมา
ปีสองพันสิบหก
อืมเพิ่งมาเพิ่งแบบทำทำเรื่องทำอะไรอย่างเงี้ยกล้องก็ไม่ได้เจอการคลาดคลาดกันไปกล้องก็กลับไปเมืองไทยอ่า
อ่า ใช่ ใช่แล้วก็ปีสองพันสิบเก้ามาอีกรอบนึงแล้วก็สุดท้ายแล้วก็เขาเรียกอะไรอ่ะ เรียนภาษาเยอรมันไปด้วยครับบริษัทให้เรียนภาษาเยอรมันแล้วก็มีโอกาสได้ไปเจอเอเจนซี่
อือหือ อื
ที่ไปหาพยาบาลที่นู่นครับ
ม อ๋ออ๋อมาโดยเอเจนซี่ถูกไหมมาโดยเอเจนซี่
ใช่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 เพราะว่าการจะมาเป็นพยาบาลที่นี่ถามเขาครับ
โอ้เลิศจังเลยอ่ะ อือหือ
มีการสอบถามแต่ถ้าให้ให้เล่าเรื่องนี้คือยาวมากเลยนะ
ยาวมากเนาะ
ใช่
โอ้ตายแล้วทำไงดีอ่ะก็เอางี้ละกันเดี๋ยวให้กล้องเล่าเป็นแบบท
เอาจริง ขอขอเรีย่บเรียงก่อนเลย
อนๆ เออท่อนท่อนท่อนเดี๋ยวให้เรียนให้นางเรียบเรียงก่อนแล้วก็เดี๋ยวเล่าไปท่อนๆนะแล้วก็เดี๋ยวเราก็เดินไปด้วยเมาส์มอยไปด้วยนะคะ
รถมาว่ะ
ตอนนี้นะคะแมวกับกล้องนะคะอยู่ที่
ใช่
Top of Zurich นะคะเดี๋ยวพากล้องเดินเล่นด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวให้กล้องมาเล่าเนาะ
สวยมากครับ เดี๋ยวขออนุญาต
สรุปสรุปว่ามันยังไงเนาะอะไรอย่างเงี้ยเนาะโอเค
ได้ขอเรียบเรียงก่อนแล้วกันนะ
<laughs> อุ้ยถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปดูสิสวยมากเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะสวยจริงๆ
สวยจริง
ประเดิมเลย <laughs> ใครบอกว่าพยาบาลรักษาสุขภาพคะก็มีพยาบาลหลายท่านนะคะ ก็ที่ดื่มเบียร์แทนน้ำนะคะ <laughs> เพื่อนดิฉันเองนะ ต้องรักษาสุขภาพ ต้องรักษาสุขภาพด้วยนะ
สุขภาพ
Prost <laughs> Herzlich willkommen zu Switzerland ค่ะ อากาศดีมาก อันนี้เบียร์เยอรมันหรือว่าเบียร์สวิส
เยอรมัน
ผู้เชี่ยวชาญทางด้านเบียร์ กินเบียร์แทนน้ำนะคะ <chuckles>
สวยนะ
สวยมาก สวยมาก อากาศดีมากเลยอ่ะ <laughs> โห สวยงามมากค่ะ แต่ก็ต้องเสียวไปด้วยเพราะว่า ที่เรายืนอยู่ตรงนี้มันเป็น
ชะโงกหิน
มันเป็น <chuckles> มันเป็นแบบนี้ <chuckles> คือถ้าพลาดลงไปก็คือนี่เลยค่ะ ถ้าพลาดลงไปก็คือ
ถ้ามากับสามีคือสามีด่าเหรอ
ถ้าถ้ามากับสามีคือแบบอันนี้ต้องกรีดอ่ะอ่ะไปเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างเนาะก้องเนาะเดี๋ยวเราก็ไปเมาส์มอยว่าพี่ก้องมายังไงบ้างมีรายละเอียดยังไงนะเผื่อน้องๆอยากจะมานะคะไปค่ะ
ครับผม
ตอนนี้นะคะเราก็ลงจากเขากันแล้วนะคะ มาอยู่ที่ซูริก main station นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะแวะซื้อของกันนะคะ แล้วก็จะกลับไปทำกับข้าวที่บ้าน แล้วก็เย็นนี้เดี๋ยวเราไปว่ายน้ำกันเนาะเดี๋ยวไปว่ายน้ำกันที่ทะเลสาบซูริก น้ำแร่สระน้ำแร่ส่วนตัวของเรา อ่าเมื่อกี้นะคะเราคุยทิ้งกันไว้ว่าเอ่อพอมาสวิสสองครั้งแล้วนะคะก้องก็เลยอยากจะมาเอ่ออยู่ที่นี่แล้วจับพลัดจับผลูอะไรยังไงได้ได้โปรแกรมนี้มาจากไหนอะไรยังไง
อยาก เอ่อ ตอนนั้นก็หาโอกาสครับว่า จะมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง อะไรเงี้ย
อือฮึ
ก็ว่ามีอาชีพไหนบ้างที่เราจะมาทำงานได้
อือฮึ
ก็ไปเจอว่าที่เนี่ยเขาขาดบุคลากรทางการแพทย์
อืม
แล้วก็ขาด ขาดการ ขาดพยาบาลเยอะมาก
อือฮึ
ก็เลย เฮ้ย ทำยังไงจะมาให้ได้ ก็ติดต่อไปทางสถานทูตสวิสอะครับ
อืมอ๋ออ๋อเคยติดต่อไปทางสถานทูตสวิตแล้วเหรอ
ใช่
อ๋อคือจะมาลงสวิตเลย
ก็กรม ใช่ กรมการหางานเขาบอกว่า
อือฮึ
เนี่ย คุณน่ะมาทำงานที่นี่ได้นะ เป็นพยาบาลได้
อือฮึอือฮึ
แล้วด้วยความที่เราอะจบพยาบาลมา
อือฮึ
สิบสอง ปี <chuckles> มาทำพยาบาลแค่นิดเดียว
อือฮึ <chuckles>
<chuckles> ก็เลยแบบถามเขาอีกทีหนึ่งว่า แต่ผมอะไม่ได้ทำงานมาพยาบาลมา สิบสอง ปีแล้วนะคุณโอเคไหมเขาก็
อือฮึ อันนี้คือที่สวิตใช่ไหม
ใช่ ๆ เขาบอกโอเค
อ๋อ
แต่คุณจบพยาบาลจริง ๆ ใช่ไหม เขาก็ถามเราอย่างงี้นะ
อือฮึอือฮึ
ผมว่า เฮ้ยผมจบพยาบาลจริง ๆ มี certificate นะ
อืม อืม
งั้นคุณน่ะเอาเอกสารทุกอย่างมาให้เราพิจารณา
อือฮึ
แล้วคุ แล้วเราจะพิจารณาดูว่า ชั่วโมงการทำงาน ปฏิบัติงานกับชั่วโมงเรียนของคุณน่ะ
อ๋อ
มันมีมากมีน้อยขนาดไหนเพียงพอหรือเปล่า
อือฮ
ถ้าไม่เพียงพึออะ เขาจะให้เราฝึกงานเพิ่ม
อือฮ
ในวอร์ดต่าง
ึ
ๆ ที่เราขาด
อ
อา ขาดประสบืการณ์งานนั้นๆ
ม อือฮึ
อา นั่นแหละ แล้ว condition แรก อันนั้น condition แรก condition ที่ สอง คือคุณไปเรียนภาษาเยอรมันมา
อือฮึ
ให้ได้ บี สอง
อืมให้ได้บีสอง
อืมใช่ อันนั้นก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นว่า เริ่มต้นเรียนภาษาเยอรมันตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมา
อ๋อลดเนาะ
แล้วก็เตรียมเอกสารเพื่อจะเทียบวุฒิมา
อือฮึ
อืม
อันนี้คือติดต่อกับสถานทูตสวิตเซอร์แลนด์ไม่ใช่เยอรมัน
ทั้ง สอง ที่
อ๋อคือแบบหาข้อมูลทั้งสองที่เลย
ใช่ ทั้งเยอรมัน แล้วก็ทางสวิตเซอร์แลนด์ได้คำตอบเหมือนกัน
อ๋อเหรออ้าวแล้วแล้วทำไมกล้องไม่มาลงสวิตล่ะมันก็เพราะว่าเราอยากมาสวิตอยู่แล้วไง
เออ ก็ใช่ แต่ว่า มันบังเอิญมีความโชคดีไปเจอเอเจนซี่เอเจนซี่หนึ่งครับ
อื ม
ตะกี้เพิ่งโทรไปขออนุญาตเขามาเรียบร้อย
เออชื่อได้ไหมคะ mention ได้เนาะอ่าชื่ออ่าโอเคค่ะบอกเลยค่ะ
เออได้เออ mention ได้ ชื่อ
ชื่ออะไรคะ
ซี วี ซี นะครับ
ซี วี ซี นะคะ น้องๆพยาบาลคนไหนสนใจนะคะก็
ครับผม Care Vision Company
ก็เข้าไป เช็คได้ Care Vision Company
ครับผม
เข้าไปหาข้อมูลดูได้มี Facebook มีเพจเนาะ
มี Facebook เป็น Care Vision Company Thailand ครับ
อือหือ
แล้วก็จะเป็นองค์การเกี่ยวกับเอเจนซี่ที่เกี่ยวกับการหาพยาบาลโดยเฉพาะอะครับ
อืม
มาทำงานที่เยอรมัน
เออเลิศก็ก็เลยก็เลยกลายเป็นว่า
อ่า
ก็เลยเยอรมัน
ก็เยอรมันก็ได้
ก็ได้อือหืออ่ะแล้วสวิสมันไม่มีองค์การองค์กรแบบนี้ไม่มี
ไม่มี
อ๋อ
มันมีแกมันมีเฮ้ยมันมีแต่ว่ามันเสียตังค์อะมันมีเอเจนซี่หลายเอเจนซี่คือไปหา
อ๋ออ๋อมาสวิสก็มี แต่ว่าเสียเงินสูง
เนี่ย ใช่ มีเอเจนซี่ที่หาคนมาทำงานที่สวิส
อือหือ
มีเอเจนซี่หางานคนไปทำงานที่มาทำงานที่เยอรมันแต่
อืม
เสียเงิน
แต่อันเนี้ยคือ
สองแสนสองแสนถึงสามแสนรวม
บาทเหรอ
ใช่สองแสนสามแสน
เยอะอยู่นะ
ค่าแปลเอกสารนะ อย่างเดียว
สองสามแสนเยอะนะ
ค่าแปลเอกสารค่า ค่าจัดจัดจัดการข้อมูลต่างๆทำวีซ่าให้เรา
อื ม
แต่ว่าค่าสอบภาษาเราต้องจ่ายเอง ค่าเครื่องบินต้องจ่ายเอง
แต่ที่ก้องเรียนนี้เป็น
Kostenlos
ฟรี Kostenlos แปลว่าฟรีนั่นเองนะคะภาษาเยอร่มันฟรีหมดเลยเหรอ
ใช ตั้งแต่เรียนตั้งแต่ทำเอกสารแปลแล้วก็พวกเครื่องบินทุกอย่างฟรีหมดเลย
เลิศน่ะ เฮ้ย
มาแบบฟรีครับ
คือมาถึงเขาก็คือแบบใส่พานไปรับเลยที่สนามบินอย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่
ว้ายเก๋มากเลยอะน้องๆคะคนไหนที่สนใจนะคะ หรือว่าพี่ๆพยาบาลคนไหนที่สนใจนะคะ ก็เออเนี่ยลองติดต่อไปดูได้ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะรู้เพิ่มเติมเนาะทิ้งคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้พี่ก้องมาตอบให้ใช่ใช่เดี๋ยวให้พี่ก้องมาตอบให้ถ้าสนใจนะคะอ่ะแล้วคืออีกอันหนึ่งที่แมวสนอยากถามเลยอะคือกล้องอะไม่ได้เป็นพยาบาลมาตั้งสิบสิบสองปีใช่ไหม
เดี๋ยวไปตอบในคอมเมนต์แล้วกันนะครับ อืม
เออแล้วทีเนี้ยคือกลับมาเป็นพยาบาลอีกเนี่ยคือ คือทำไมตอนนั้นถึงไม่อยากเป็นพยาบาลแล้ว แล้วทำไมตอนนี้ถึงกลับมาเป็นพยาบาลอีกทีหนึ่งอ่ะพี่น้องพยาบาลหลายๆคนก็อยากจะรู้ตรงนี้ว่า ตกลงคือชอบวิชาชีพนี้ไหมหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม ถ้าถ้าถามแบบนี้ เริ่มแรก เริ่มแรกก็จะเป็นในส่วนของทำไมถึงไม่เป็นพยาบาลที่เมืองไทยก่อนดีกว่า
อือฮึอือฮึอ่าอ่าตอนนั้นทำไมถึงเป็นแป๊บเดียว
เนาะเราจบพยาบาลมาแต่เราได้เป็นพยาบาลแป๊บเดียวก็เพราะว่า
อือฮึ
ในส่วนของการเป็นพยาบาลที่เมืองไทยครับ ได้อยู่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่ดีมากๆที่เป็นโรงพยาบาลอันดับหนึ่ง
อืมอ่าโอเค รู้กันรู้กันไม่บอกชื่อนี่รู้อยู่อืม
อ่า ใช่ อ่า ก็
โอ้ยดีเลยแหละโรงพยาบาลนี้โรงพยาบาลดังเลยแหละอ๋อใบให้ว่าอยู่ในกรุงเทพมหานคร
ก็ บอกชื่อเลยไหมถ้างั้น
ดังเลยอุ้ยอุ้ยไม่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 เอาไม่เอา <chuckles> อ่ะแล้วยังไงต่อแล้วทีนี้คือองค์กรนั้นเป็นไงบ้าง
ก็ ก็จะมีความรู้สึกว่าทำงานแล้วมันเหนื่อยมากครับ
อืม
ทำงานทำงานเหนื่อยไม่คุ้มค่าที่เราจะต้องทำงานลงไป โดยปกติแล้วเราทำงานหรือว่าเราฝึกงานอยู่อยู่เป็นนักศึกษาอย่างเงี้ยเราก็รู้อยู่แล้วว่างานพยาบาลงานหนักเช้าต่อบ่ายบ่ายต่อดึกวันหนึ่งสิบ
อือฮึ โอ้ ๆ ๆ แม่นี่ก็เป็นแบบนั้นอืม
สิบหกชั่วโมง สิบหกชั่วโมงวันพักแค่แปดชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบ
เข้าใจได้เลย อื ม ๆ
ร่างกายของเราไม่ไหวไงแต่ก้องเป็นคนคนหนึ่งที่ว่าเฮ้ยชอบงานพยาบาลนะแล้วตอนไปฝึกงานอะชอบงานชุมชน
อือฮึ อ๋อ
เออจริงๆอะชอบงานชุมชนมากกว่านะแต่มีความรู้สึกว่า
เออเจอคงเจอคนเนาะ
งานพยาบาลหนักมากแต่เงินเดือนนิดเดียวอย่างเงี้ยหมื่นสองหมื่นห้าณตอนนั้นมันถือว่าเยอะมันก็เยอะนะแต่ว่า
อืม ณตอนนั้นเนาะเออสิบกว่าปี อือฮึ
มันไม่คุ้มกับสุขภาพ
อ
จากายและสุขภาพจิตที่เราเสียไปเออมันก็เลยทำงานได้แค่สามเดือนลาออกเลยก็
ื ม ก็ตอนนั้นคือมีความรู้สึกว่าเราอาจจะไม่เหมาะ อะไรอย่างเงี้ยเหรอ กับ พ การเป็นพยาบาล อะไรอย่างเงี้ยเหรอ หรือว่า
ใช่
อ๋อ แต่ แต่คือถามว่าชอบไหมเนี่ยชอบ แต่ว่าลักษณะการทำงานขององค์กรนั้นมันอาจจะเหนื่อย แล้วตัวเราเองก็อาจจะมีความ stress อะไรอย่างงี้เนาะ ใช่ไหมเออ
ใช่ใช่ใช่แล้วก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าจะให้กลับไปเป็นพยาบาลที่ทำงานหนักมากๆอย่างเงี้ยไม่เอาดีกว่าก็เลยไปเป็น
อะ
detail ยาที่ทำงานหนักเหมือนกันนะไม่ไม่ไม่สบายนะเว้ย
สบาย แต่ว่ารายได้ล่ะ อา
รายได้เยอะกว่า
รายได้คือปังปุริเยอยู่นะ
ใช่
อะ คำถามต่อไปเลยคือเมื่อกี้ก้องพูดเองว่าที่นั่นน่ะทำงานหนัก อะ แล้วที่นี่ล่ะ เออ หลายๆคนอยากจะรู้ว่าแบบ อ้าว แล้วเป็นพยาบาลที่นี่ไม่หนักเหรอคะพี่ก้อง อะไรอย่างเงี้ย น้องก้องหนักไหม อะไรอย่างเงี้ย เออ ก้องจะว่าไงบ้าง
ทำงานขึ้นเวรเหมือนกันครับจัดเวรเหมือนกันแต่ว่าแปดชั่วโมงต่อวัน
เป๊ะ
ไปเอ๊ะ
อืม แปดปุ๊บ
ทำงานแปดชั่วโมงปุ๊บไล่กลับบ้าน
เหรอ เพื่อนร่วมงานบอกว่าเธอกลับเลยอย่างงี้เหรอ <chuckles>
ไม่อยู่ต่อ ใช่ใช่ส่งเวรเสร็จปุ๊บแบบถ้าส่งเวรเสร็จแล้วใช่ไหมครับเหลือเวลาสิบห้านาทีหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม อือฮึ
กลับเลยไม่ต้องอยู่ต่อหรอกเพราะว่ามันเป็นหน้าที่ของฉันละ
โอ้โฮ
เพราะว่าที่ที่นี่เขาทำงานเขาให้ขึ้นเวรคาบเกี่ยวกันนะครับ
อือฮึ
ไม่เหมือนที่ไทยเนาะถ้าที่ไทยก็จะเป็นแปดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็น
เป็นยังไงที่ไทย เออ แปด
แล้วก็สี่โมงเย็นถึงเที่ยงคืนประมาณเนี้ย
เวรเช้า อ่าเวร เวร เวรบ่ายเนาะ
เป็นบ่ายแล้วก็เที่ยงคืนถึงแปดโมงเช้าแต่ว่าจะต้องแบบต่อกันและการการส่งเวรแต่ละครั้งอะครับ
เวรดึก อือฮึ โอ้ต้องเหนื่อยน่าดูเลยนะ
พยาบาลหนึ่งคนน่ะห้าสิบ ดูอะในสมมุติถ้าเป็นวอร์ด med ทั่วไปอย่างเงี้ยครับ
อือฮึ
ถ้าพูดถึงงานรัฐบาลนะ
อือฮึ
งานเวรทั่วไปคนไข้ห้าสิบคน
อืม
คุณจะส่งเวรยังไงอะห้าสิบคนให้หมดภายใน
คุณพระคุณเจ้า โอ้ ภายในแบบว่าไม่กี่นาที
ใช่
<chuckles>
แล้วก็
โหดมากเลยอะ
แล้วก็พยาบาลแล้วก็
นี่เข้าใจอยู่
สมมุติอะถ้าห้าสิบคนแบ่งพยาบาลห้าคนอะคนละสิบ
อืม
คนละสิบคน
ก็ต้องใช้เวลานานไหมอะ
หนึ่งพยาบาลหนึ่งคนแล้วดูสิบคนใช่ไหม
เออ
อ่าอย่างน้อยอะพูดให้ได้สองนาทีต่อคนนะคุณจะพูดยังไงให้มันแบบน้ำหลักน้ำไหลไฟไหม้ส่งเวร
คุณพระคุณเจ้า
อ่ะ สิบคนยี่คนละสองนาทีก็ยี่สิบนาทีแล้วนะ
แล้วแล้วที่นี่พยาบาลหนึ่งคนดูแลผู้ป่วยกี่คน
ตอนนี้ของกล้องอ่าดูสูงสุดสี่คนครับแต่อยู่ ไอ ซี ยู เนาะ
เอาอยู่ ไอ ซี ยู เลยเหรอ
ใช่ใช่อยู่ ไอซี
โอ้
ยู
สนุกเลย
ไอ ซี ยูที่นี่เขาก็จะให้พยาบาลเนี่ยรับไม่เกินสามคน
โห
ต่อหนึ่งพยาบาลหนึ่งคนนะ
แล้ว แล้วส่งเวรเมื่อกี้ก้องบอกว่าเขาจะคาบเกี่ยวกันกี่ประมาณ
หนึ่ง หนึ่งคนไม่ให้ไม่เกินห้าทีการส่งเวรก็คือการขึ้นเวรของเขาอะขึ้นตารางเวรคือหกโมงเช้า
อือหือ
เลิกบ่ายสองแล้วเวรบ่ายก็จะมาขึ้นตอนบ่ายโมง
อืม อ่าอ่ะมันก็เลยจะมันก็เลยจะมีแก๊ปที่แบบว่าต้องเจอกัน
นึกออกไหม บ่ายโมงถึงบ่ายถึงเก้าโมงแล้ว gap หนึ่งชั่วโมงนั้นน่ะก็เป็น gap ที่เอาไว้
ส่งเวร
ส่งเวร
แล้วแล้ว
แล้วก็ดู
คนไข้ก็สามสี่คนเท่านั้น
ใช่เพราะเผื่อว่าเคสไหนที่มันแบบเคสหนักก็จะได้ส่งเวรยาวหน่อยคุยกันนะคุยคุยกันได้เยอะหน่อย
คุณภาพชีวิตจริงๆเนาะคุณภาพชีวิตจริงๆนะชีวิตคนมันสำ
อืมพอส่งเวรเสร็จปุ๊บไล่กลับบ้าน ไม่ต้องอยู่แล้ว
นั่นไล่กลับบ้านเลยพอถึงเวลาเสร็จไปไปไปกลับ
ก็บอกว่า เฮ้ยมันมันมีคือว่าเฮ้ยอันเนี้ยยังไม่ได้ทำยังไม่ได้แบบทำความสะอาดแผลนะยังทำไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยเพราะวันนี้คนไข้เยอะมากอะไรเงี้ยเขาก็
อือฮึ แต่นางก็ไล่กลับเลย
ไล่กลับเลยไม่ต้องให้ทำต่อ
เลิศอ่ะ
แล้วเราก็จะถามว่าเขียนใน nurse note หรือยังว่าทำอะไรไปบ้างแล้วอันไหนไม่ได้ทำก็ก็เขียนหมดแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เอองั้นกลับบ้านเลยไม่ต้องทำ
อือฮึ โอ้โหคือคุณภาพชีวิตของพยาบาลที่นี่
อือฮึ
ดีกว่าพยาบาลที่บ้านเราพูดได้ไหม
อ่าพูดได้เต็มปาก
เต็มปากเลยเนาะ
เออจริง
บ้านเราคือพยาบาลบางทีคือทำงานน้องๆหมออะ
ใช่
คือเหนื่อยมากแต่ที่นี่คือแบบว่า
หยุดคือหยุดนะฮะก็คือทำงานแปดชั่วโมงก็คือครบแล้วก็จบเลย
อือหือ
แล้วก็ไม่มีเช้าต่อบ่ายบ่ายต่อดึกไม่มีนะ
อืม
เออมีเหนื่อยสุดก็คือขึ้นเวรบ่ายเสร็จปุ๊บอีกวันนึงขึ้นเวรเช้าก็แค่นั้น
แล้วเราจะบอกว่าเพราะว่าเมืองไทยเนี่ยพยาบาลขาดแคลนเยอรมันไม่ขาดแคลนก็ไม่จริงนะคะที่ก้องมาเนี่ยเพราะว่าเขาขาดแคลนไงเขาเลย
ก็ขาดแคลนที่นี่ขาดแคลน ก็เลยมาได้
ใช่เขาเลยเขาเลยเขาเลยเอาคนต่างชาติขึ้นมาที่นี่อะไรอย่างเงี้ยดังนั้นคือไม่ใช่ว่าที่เมืองไทยเนี่ยไม่พอนะคะจริงๆแล้วเยอรมนีหรือสวิตเซอร์แลนด์เองก็ไม่ไม่พอนะคะ
ไม่พอเหมือนกัน
ใช่ดังนั้นคือเอ่อสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเหมือนกับที่ก้องบอกคุณภาพชีวิตของพยาบาลคุณภาพชีวิตของหมอมันสำคัญน่ะกับการมันแปรผันตรงกับชีวิตคนไข้อะเนาะ
ใช่ใช่ อืม อ่าฮะ
โอ้แล้ว มี plan ว่าจะมาอยู่สวิสไหมเพราะว่าเมื่อกี้เราคุยกันตอนต้นต้นคลิปว่าเออสวิตเซอร์แลนด์เป็นดินแดนในฝันอะไรอย่างเงี้ยอะ
ก็ ก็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 
<laughs> มี plan จะมาอยู่ด้วยกันหรือเปล่า
มีแผนครับเพราะตอนนี้เนี่ยแผนของผมเนี่ยก็คือสอบไปประกอบวิชาชีพให้ได้ก่อนเนาะภายในปีนี้แล้วก็
อืมอืม
เดี๋ยว ติดสัญญาอีกสองปี
อือหือสองปีเองแป๊บแป๊บ
สองปีสัญญาสองปีเสร็จปุ๊บก็ได้ไปประกอบคือถ้าได้ไปประกอบวิชาชีพอะสามารถทำงานทั่วยุโรปได้อยู่แล้ว
ว้า
เออ
ว
แต่ก็ติดสัญญาสองปีเนาะก็คือที่ทำงานที่ที่นู่นคือที่เพื่อนก็น่ารักอยู่แล้วนะอ่ะหัวหน้าน่ารักคงหัวหน้าน่ารักคนไข้น่ารัก
อ๋อมากับโครงการไง ตายแล้วจะไม่มาหรือเปล่า จะไม่มาแล้วหรือเปล่า
<laughs> ก็ต้องดูอีกทีนึงเนาะในอนาคต
ก็อาจจะมาเที่ยวแบบทุกๆทุกๆเดือน
นี่มันมันเหมือนอะไรอะ
เชียงใหม่กรุงเทพ
เชียงใหม่ลำพูน
เออมันใกล้มากเนาะมันเหมือนเชียงใหม่ลำพูนมันใกล้มาก
เชียงใหม่เชียงรายอะ
เออ
เชียงขับรถจากเชียงใหม่ไปเชียงรายสามชั่วโมงก็เหมือนนั่งนั่งรถไฟจากจากที่
สามชั่วโมง ใช่ แฟรงก์เฟิร์ตเนาะฮานาวมาซูริกเนาะก็เป็นกำลังใจให้กับก้องด้วยนะคะแล้วก็
ที่ฮานาวมานี่อะไรเงี้ย อืม แต่จริงๆก็อยากมานะ
มามาอยู่กับแมวมาด้วยกัน โอเคค่ะทุกผู้ชมค่ะเดี๋ยวแมวกับก้องไปซื้อของนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับบ้านนะเดี๋ยวไปว่ายน้ำนะก้องเนาะ
นะ ใช่ครับ
ไปลงทะเลสาบซูริกด้วยกันนะคะอาดี้รออยู่ที่บ้านนะคะ welcome ก้องนะคะเดี๋ยวเราไปซื้อของที่ร้านเอเชียแล้วก็ไปทำกับข้าวกันแล้วก็ไป
ไปเล่นน้ำกันครับ
ว่ายน้ำกันใช่ไปค่ะ ตอนนี้นะคะ แมวกับก้องนะคะ ก็ได้กลับมาที่บ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทานข้าวเย็นกันที่นี่นะคะ แล้วก็เราก็จะไปอ่อ เดินเล่นกันนะคะ แต่ก่อนที่จะมาทานข้าวเย็นนะคะ เราก็จะไปว่ายน้ำที่ทะเลสาบด้วยกันค่ะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลาประมาณสองทุ่มครึ่งนะคะ ท้องฟ้ายังแบบสดใสอยู่นะคะ เพราะว่าเป็นหน้าร้อนนะคะ อดีกับก้องก็ล่วงหน้าไปแล้วนะคะ Warte auf mich! อดีสวัสดีครับหรือยังอ่ะ
สวัสดีครับ
อยู่นอกนิกสวัสดีครับนะ
นี่เราได้จด
นอกไอมาสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอเคค่ะ เกนเวียค่ะ
โอเคครับไปว่ายน้ำครับ
ไป ไปว่ายน้ำนะ
ไป
ครั้งแรกไหมว่ายน้ำในทะเลสาบซูริก
น้ำเลยครับ
ครั้งแรกในชีวิตเลยครับ
อุ้ย
ตื่นเต้น
กล้องเดี๋ยวเวลาเธอขึ้นมานะ ผิวมันจะเนียน จริงๆผิวจะเนียนแล้วผมจะแบบลื่น
จริงเหรอ นี่ใช่ไหม
ใช่จะแบบว่าเฮ้ย
ไม่ต้องใช้รีจอยอะไรใช่ไหม
ผิวดียิ่งกว่ารีจอย ผมสลวยยิ่งกว่า อะไรอีกทุกสิ่งทุกอย่างอัน โอเคค่ะไป
พระอาทิตย์จะตกแล้ว
ว่ายน้ำกันนะคะ โห แสงอาทิตย์ยามเย็นนะคะ กระทบกับใบหน้านะคะ ก็รู้สึกว่าแบบผิวพรรณเนี่ยเปล่งปลั่งนะคะ เป็นประกายนะคะ จริงๆแล้วก็มาจาก reflect ของพระอาทิตย์นั่นเองนะคะ วันนี้เนี่ยเป็นอะไรที่แบบ happy นะ เพราะว่าแมวกับก้องเนี่ยคือไม่ได้เจอกันมาเกือบเกือบจะสิบห้าปีแล้วนะคะ แล้วก็ เอ่อครั้งล่าสุดเนี่ยเหมือนเราจะเจอกันที่งานรับน้องขึ้นดอยนะคะ สักปีหนึ่งนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็รู้สึกยินดีนะคะ ที่ได้ต้อนรับเพื่อนนะคะ แล้วก็ยินดีกับเพื่อนด้วยที่ได้มาอยู่ยุโรปดั่งใจฝันนะคะ happy มากค่ะ อาท้ายที่สุดนี้นะคะ ก็อยากจะให้พี่ก้องนะคะ หรือว่าน้องก้องของใครหลายๆคนนะคะ พี่ก้องพยาบาลนะคะ ก็ฝากอะไรถึงน้องๆ พี่ๆเพื่อนๆพยาบาลหน่อยสิคะ
โอ้ สำหรับเรื่องที่อยากจะฝากครับ ก็ต้องขอบคุณ พยาบาลคณะพยาบาลศาสตร์มชก่อนนะครับ
อืม
ที่ ทำให้ผมได้มาอยู่ตรงนี้ได้เนาะถ้าไม่ตัดสินใจเรียนแล้วก็ บ่มเขาเรียกว่า practice เราให้ให้เราสามารถทำงานพยาบาลได้แล้วจนแบบ มารื้อฟื้นได้แป๊บเดียวอย่างเงี้ย
อืม
ก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็น้องๆพยาบาลคนอื่น หรือว่าใครที่ตั้งใจอยากจะมาครับผมก็ตั้งเป้าให้ชัดครับ แล้วก็มาให้ได้เพราะการพยาบาลต่างๆ ที่ได้ฝึกฝนมาแล้วเอามาใช้เนี่ย เชื่อได้เลยว่าคนไทยไม่แพ้ที่อื่นแน่ๆครับผม
อืมเนาะ
ที่สำคัญคือภาษาเยอรมันครับหรือว่าภาษาที่ที่สองภาษาที่สามนะครับตั้งใจเรียนให้ได้ครับ
ใช่ <laughs> สำคัญเนาะ เออ
ไม่ว่าจะเป็นสวิสไม่ว่าจะเป็นเยอรมันครับ ถ้าจะมาที่เนี่ย
สำคัญเนาะ
Deutsch นะครับ บี สอง เนอะตั้งใจสู้ๆครับ
อืม
ตอนนี้ขอไปเล่นน้ำก่อน
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะเอ่อส่งกล้องนะคะกับอาดี้นะคะ ลงไปเล่นน้ำนะคะว่ายน้ำนะคะ ตัวแม่เองก็อาจจะเอาขาจุ่มเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าหนาวมากนะคะ <laughs> จะไหวไหมเนี่ย Here โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราทั้ง สาม คนนะคะ ขอตัวลงไปเล่นน้ำนะคะว่ายน้ำที่ทะเลสาบซูริกวิวนี้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะชอบคลิปนี้นะคะ ก็กด subscribe กดไลค์กดติดตามให้เราด้วยนะคะ
Subscribe กดไลค์กดติดตามครับ
กดไลค์กดติดตามไหมคะ
ใช่ครับ
โอเคค่ะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ